ขอลอยเนี่ยอยากให้ครูอ้าวเนี่ยย้อนคิดถึงวันแรกว่าทำไมถึงทำรายการเจ้าขุนทองขึ้นมาครับ
ย้อนถึงวันแรกคือเมื่อ สามสิบ กว่าปีมาแล้วนะ
โอ้
อืม ขอนเรายังเด็กอยู่เลย
ใช่ครับ
ตอนนั้นน่ะเราคิดว่า ภาษาไทยเนี่ยสำคัญต่อเราคนไทยทั้งหลาย ไม่ว่าทำอะไรภาษาไทยสำคัญทั้งนั้น
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราควรจะเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ เรื่องภาษาไทยตั้งแต่เด็กๆ ก็เลยอยากทำรายการเด็กที่ เอ่อกระตุ้นให้เด็กอยากเรียนรู้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง ก็เลยทำขึ้นมาโดยที่ชวนขอนลอย ชวนเพื่อนๆขอนลอย มีใครบ้างนะ ชะงนงี้
เชิงงน
ลุงมาตูมงี้
อ่าใช่ครับ
หลายๆตัวมาร่วมกันทำ
อ้าวแล้วทำไมถึงต้องเป็นหุ่นล่ะครับ
อ้าว ก็หุ่นอย่างขอนลอยเนี่ย อืม ไม่แก่ใช่ไหม
โอ้ใช่ครับใช่ครับ
อืม อ่า ไม่แก่ไม่เก่า แล้วก็เหมือนเดิมทุกอย่าง อยู่ได้ตลอดไป คือคิดตอนนั้นน่ะอยากทำรายการตลอดไปเลย ก็เลยชวนเพื่อนหุ่นทั้งหลายมาทำ
ครูอ้าวครับ แล้วเจ้าขุนทองปีแรก ที่เดินทางมาถึงสามสิบปีถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ
อืม แตกต่างยังไงบ้าง คงอธิบายไม่หมดนะ แตกต่างเยอะมาก สามสิบ ปี ย่างเข้าปีที่ สามสิบเอ็ด มันก็เป็นเวลายาวนาน เอ่อ ที่แน่ๆคือสื่อต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไป เมื่อก่อนเรามีวิทยุทีวี หลักๆเลยทีวีนะคะ แต่เดี๋ยวนี้มันมีเยอะแยะมากเลย สื่อโซเชียลเยอะแยะ ซึ่งเด็กๆ หมายถึงผู้ชม สามารถรับรู้เลือกชมได้มากมายหลากหลาย จากหลายแหล่งทั่วโลก ทั่วโลกนะคะ ไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียว ดังนั้นเนี่ย เอ่อ ผู้ชมเราก็เปลี่ยนไป เขามีการรับรู้มากขึ้น เขามีความรู้จากแหล่งต่างๆมากขึ้น ความเข้าใจเร็วขึ้น แต่ว่า ด้านเนื้อหาเนี่ย ว่าว่า มนุษย์ยังต้องการเนื้อหาเดิมๆ คือเรื่องจิตใจ เรื่องคุณธรรม เรื่องจริยธรรม เรื่องความทำดีต่างๆของคนเนี่ยยังน่าจะให้เหมือนเดิม ดังนั้นเนี่ยถ้าเราปรับเล็กน้อย ให้ความคิดนิดหน่อย สนุกด้วย เพลิดเพลิน ให้ความสุข น่าจะคงนั้นไว้ แล้วก็เสนอตามช่องทางที่เราเป็นอยู่ เราเป็นเจ้าขุนทอง เราเป็นหุ่น เราก็เป็นอย่างนี้ตลอดไปก็ได้ เป็นทางเลือกหนึ่งที่เขาจะเลือกชม ดีไหม ของเรายังอยู่ไหม
อยู่ครับ
อยู่
ปัจจุบันก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่เรายังสามารถหาแหล่งทุนแล้วก็สามารถผลิตรายการได้ต่อเนื่อง โดยที่ตอนนี้เราก็จะมีฉงนฉงายสองควายช่างสงสัย ที่ออกอากาศช่องไทย พี บี เอส อ่าหรือ เอ แอล ที วี นะครับสลับกันอยู่ พี่นพครับ ช่วยเล่าถึงวันกำหนดบุคลิกลักษณะให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
วันนั้นน่ะพี่นพได้เป็นขอลอยไหมตอนนั้นขอลอยเสียงสมัยก่อนจะเป็นแบบนี้อ่าสวัสดีครับขอลอยเองครับ เราก็ไม่รู้หรอกว่าขอลอยอ่ะต้องทำเสียงยังไงเพราะว่าเขาเป็นจระเข้ บุคลิก character ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าไอ้ไอ้ขอลอยนี่มันเป็นเป็นเด็กที่น่ารักหรือว่าเป็นเด็กที่ เกเรหรือพอผ่านมาเรื่อยๆก็เลยมาเป็นขอลอยสมัยสมัยเนี้ย ที่มันดูทุ้มๆนุ่มๆนวลขึ้นอ่ะสวัสดีครับขอลอยเองครับ
แล้วพี่นพมีตัวละครตัวโปรดไหมครับ
อ๋อก็ต้องมีสิ ตัวโปรดก็คือขอลอยไง
โอ้โห
เป็นก็
เพื่อนสีฉงนเอง
ก็เป็นคนพากย์ด้วยเป็นคนเชิดด้วยให้ชีวิตด้วยมันก็ต้องเป็นตัวโปรดแล้วก็บุคลิก character เนี่ยมันก็ออกมาจากตัวเราด้วยนะขอลอยส่วนหนึ่งก็มาจากตัวพี่นพด้วยก็เลยกลายเป็นตัวโปรดของพี่นพ ตัวในดวงใจเลยล่ะครูอ้าวเนี่ยชอบตัวไหนมากที่สุดครับอย่าบอกนะว่าเป็นขอนลอย
คือทุกตัวเนี่ยมีความน่ารัก ความดีงาม ลักษณะเฉพาะตัวของแต่ละตัวเนี่ยต่างกัน
อืม
จะบอกว่ามากที่สุดเนี่ยมันก็บอกยาก แต่ ที่ภูมิใจมากที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย คือฉงนค่ะ อย่าอย่าเสียใจนะ ฉงนเนี่ยเขาเป็นควาย
อืม
ควายเนี่ย เป็นสัตว์ที่มีบุญคุณต่อประเทศชาติเรามาก ไถนาปลูกข้าวเลี้ยงเรามา แต่ตอนนั้นนะที่คิดมาเนี่ย ทำไมไม่มีคนทำตุ๊กตาหุ่นควายบ้างเลย ก็เด็กควรจะตระหนักรู้ว่าควายเนี่ย น่ารักไม่ได้โง่อย่างที่ใครคิด และจระเข้ก็น่ารักนะจระเข้ทั่วทั่วไปเนี่ยคนกลัวใช่ไหมบางคนรังเกียจด้วยก็คิดว่าเด็กควรจะเห็นความความน่ารักของจระเข้ด้วย ความน่ารักและความดีของสัตว์ต่างชนิดกัน ถึงแม้ว่าบางตัวเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่คนกลัว คนรังเกียจ ก็มีความน่ารัก นะคะ
มีคนอยากรู้หลายคนเลยว่าเพลงเจ้าขุนทองอรุณเบิกฟ้าเนี่ยมีที่มายังไงใครแต่งขึ้นมาอืมขุนทองตอบได้ไหม
ไม่ได้คุยนะ เป็นคนแต่งเองแหละ ในเมื่อขุนทองเป็นนกอยู่แล้วใช่ไหม ขุนทองก็รู้จักนกดี ขุนทองเริ่มด้วยอรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินนี่คือตอนเช้านะครับ อยากให้เด็กๆตื่นเช้ามาดูเจ้าขุนทองมาพบเจ้าขุนทองและผองเพื่อนครับ แล้วก็แต่งตัวกินข้าวไปโรงเรียนอย่างมีความสุขครับ
แล้วขุนทองรู้สึกยังไงที่เพลงนี้เนี่ยเหมือนเป็นหนึ่งในเพลงในตำนานเลย แล้วก็มีแต่คนร้องได้เต็มไปหมด
อืมก็ดีใจมากสิครับ
อืม
เพราะว่าขุนทองก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าจะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นขนาดนี้ มันทำให้ขุนทองรู้สึกยินดีภูมิใจ แล้วคิดว่าเพลงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่สอนภาษาไทยได้นะครับ เพราะว่ามีความคล้องจอง มีอารมณ์ความรู้สึก การอยู่ร่วมกันอย่างเป็นหมู่มวลของเด็กๆ แล้วก็ครอบครัวทั้งครอบครัว ขุนทองว่าขุนทอง ได้ประสบความสำเร็จพอควรทีเดียวครับ
จากวันนั้นมาสามสิบกว่าปี การทำงานกับพวกเรานี่ยากขึ้นไหมครับ
ไม่ยากขึ้นเท่าไหร่ครับ แต่ว่ามันต้องพิถีพิถันขึ้น ทั้งทั้งตัวหุ่นทั้งเครื่องแต่งกายทั้งอะไรเนี่ย มันต้องเนียบกว่าเก่า สมัยก่อนเนี่ยเราใช้ด้ายเย็บเอานะ เห็นรอยด้ายอะไรเนี่ยมันก็ยังดูไม่น่าเกลียด แต่ตอนนี้มีด้ายนิดนึง มีอะไรที่ติดอยู่ในหน้าหุ่นหน่อยนึงเนี่ย เราก็ต้องพยายามพิถีพิถันคือเอาออก มีจุดด่างดำตรงไหนอ่ะก็ต้องเอาออก
ถึงวันนี้ โลกเปลี่ยนไปเยอะนะครับ แล้วเราอยู่ยังไงให้ทันสมัยครับพี่นพ
อืม สำหรับขุนทองเนี่ยนะ จะให้ทันสมัยเนี่ยก็ต้องเริ่มมาจากบทก่อนเลย คนเขียนบทนี่ก็ต้องใส่สิ่งที่มันทันสมัยขึ้น สิ่งที่ทันกับเหตุการณ์ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่อง หรือว่าองค์ประกอบ หรือว่าเป็น prop เป็นอะไรต่างๆเนี่ยต้องใส่มา แล้วก็ตัวหุ่น เดี๋ยวนี้เราจะมีนะของเรามีนะ มีไปอวกาศก็มี มีชุดอวกาศก็คือ มันก็ต้องให้ทันสมัยตามเข้าไปด้วยอ่ะ ไม่ใช่ว่าเอาเสื้อแบบสมัยก่อนมาใส่ มันจะดูแบบโบราณเกินไปอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้รายการเจ้าขุนทองมี iPad มีโทรศัพท์มือถือมีอะไรมาเข้าประกอบฉากหมดนะ แล้วก็ฉากของเรา ก็เป็น ซี จี หมดแล้วตอนนี้เพื่อให้ทันสมัยกับเหตุการณ์ขึ้น
เราเองถ้าใจเราเราก็อยากจะทำรายการหุ่นที่ เอ่อเนี่ยแหละมีอะไรอยากจะเล่าก็เล่า มีนิทานก็อยากทำนิทาน มีเพลงก็อยากทำเพลง เอ่อแต่ไม่ว่ายังไง เอ่อเราก็ต้องอยู่รอดได้ด้วย คือหมายถึงว่าต้องหาเงินได้ด้วย
พี่ผานครับ พี่ผานมาทำงานกับพวกเราเนี่ย กับกลุ่มขุนทองและผองเพื่อนนี่ได้สิบกว่าปีแล้ว เออพี่ผานรู้สึกยังไงบ้างครับ มีความผูกพันยังไงบ้างครับ
โอ้
ทำงานเนี่ยสิบกว่าปีจริงนะ แต่ถ้าให้เล่าเนี่ยความผูกพันมันย้อนไปตั้งแต่เริ่มมีขุนทองขึ้นมาเลย เพราะว่าผมก็คือเด็กที่วิ่งเล่นอยู่ในกองถ่าย วิ่งเล่นอยู่ในห้องอัดเสียง ก็จะคุ้นเคยกับขุนทองและผองเพื่อนทุกๆตัว คุ้นเคยกับพี่ๆ พี่นพที่อยู่มาพี่โป้งอ่าแล้วก็เลยทำให้เราเนี่ยรู้จักนิสัยใจคอ รู้จักบุคลิกของตัวละคร แล้วก็รู้จักกระบวนการทำงานทั้งหมดด้วยในในความเป็นจริง แล้วมันเลยเหมือนมันเป็นสิ่งที่มันซึมอยู่ในตัวเรา โดยที่พอวันที่เราต้องมาทำรับหน้าที่ทำงาน ร่วมกับพวกขุนทองเนี่ย
อืม
มันก็เลยมีการเชื่อมต่อที่ง่ายอ่าอาจจะเรียกได้ว่าง่ายกว่าคนอื่นๆ เพราะเรารู้จักกันมาอยู่แล้วตั้งแต่เด็กอ่ารู้จักอย่างดีรู้จักเบื้องหลัง ดังนั้นความผูกพันตรงนี้ต้องขอบคุณที่หาเลี้ยงชีพมาด้วยอ่าส่งเรียนหนังสือ
<laughs> ครับครับ
<laughs> อ่ามันเลยมีมากมากมายแล้วมันก็ต่อเนื่องยาวนานเสมือนเป็นครอบครัวขุนทองและผองเพื่อนตรงนี้
ครับเราเป็นครอบครัวเดียวกันครับ
ครับ ใช่ครับแล้วเราต้องอยู่กันไปนานๆ ช่วยกันมอบสิ่งต่างๆ ให้กับสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาเรื่องศิลปะวัฒนธรรมหรือสิ่งที่ดีงามเราก็จะทำต่อไปอ้าวมาจับมือ
สัญญานะครับ
อ้าวแปะมือกันอีกสักทีโป๊ะอืม
อ่ะอืม